ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆ ราคาจับต้องได้ก็หน้าตาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะเป็นเจ้า Honda Mobilio เป็นโฉมปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เครื่องยนต์ i-VTEC นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินด้านในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมเข้าศูนย์มาตลอดซื้อรถคันนี้ไปสามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะครับต้องบอกว่า Mobilio เนี่ยค่อนข้างกว้างประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะฮะตอนนี้ของเราเนี่ยมีวิ่งเซ็นสัญญาให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านในกรณีที่รถจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราก็มีวิ่งส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยแล้วก็ของเราแคมเปญค่อนข้างเยอะตัวนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับบาทเดียวก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับมีรับประกันหลังการขายบริการหลังการขายนะครับอีกเยอะแยะมากมายเลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะครับก็วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานะฮะมารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะครับก็เป็นเจ้าตัวนี้นี่ฮะก็คือ Honda Mobilio นะฮะตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับก็หน้าตาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดเล็กนะฮะเป็นรถครอบครัวนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินด้านในนะครับจะเป็นเบาะหนังแล้วก็จะมีระบบถุงลมนิรภัยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะเจ้าของเดิมเข้าศูนย์มาตลอดก็เพื่อนๆเนี่ยซื้อรถคันนี้ไปสามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะครับดูนะฮะความงามของรถคันนี้นะฮะต้องบอกว่า Mobilio เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆนะฮะแล้วก็ราคาจับต้องได้ตัวนี้อยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับผมขอแจ้งโปรโมชั่นของทางร้านเชียร์นิดนึงนะครับตอนนี้ของเราต้องบอกว่าซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะฮะตอนนี้ของเราเนี่ยมีวิ่งเซ็นสัญญาให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับแต่ก็ถ้าเกิดในกรณีที่รถจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราก็มีวิ่งส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยลูกค้าจะซื้อเงินสดก็ได้หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับแล้วก็ของเราแคมเปญค่อนข้างเยอะตัวนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับบาทเดียวก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับมีรับประกันหลังการขายบริการหลังการขายนะครับอีกเยอะแยะมากมายเลยอ่าแล้วก็อันนี้ภายในนะฮะก็อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะฮะด้านในก็จะเป็นตัวเสียบ ยู เอส บี มีระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้สวยเดิมนะครับนี่นะฮะอันนี้คือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เขาเรียกเม็ดอาร์คนะครับของเราเนี่ยอย่างที่บอกไว้ในคลิปนะฮะของเรามีรับประกันนะครับรถเราไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีเปลี่ยนเครื่องและไม่มีเปลี่ยนสีนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับซื้อรถจากทางร้าน CheerAuto เนี่ยเรามีรับประกันหลังการขายทุกๆคันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับชมในห้องเครื่องนะฮะว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะครับนี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้สวยเดิมมากๆนะครับฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยแกะเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้เป็นสีเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็ ในฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์พวกนี้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นรถฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์พวกนี้ ไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้นะครับติดมาจากป้ายแดงเท่านั้นนะฮะตัวนี้เป็นบาร์โค้ดนะครับที่ติดออกมาจากป้ายแดงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่นะฮะซุ้มโช้คด้านซ้ายและขวาเพื่อนๆไม่ต้องอตกใจนะครับเพราะว่าของเดิมจากโรงงานเนี่ยคือรถรุ่นใหม่ๆเขาจะพ่นออกมาประมาณนี้เหมือนเขาประหยัดงบประมาณในการพ่นสีนะครับคานหน้าพวกนี้ก็จะเป็นคานหน้าเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ รถที่เครื่องยนต์สมบูรณ์แบบนะครับ รอบเครื่องยนต์จะอยู่ประมาณนะครับแปดร้อย เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน รอบจะไม่เกินนี้นะครับเพื่อนๆและที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่านี่เลยต้องบอกว่าใครที่หารถราคาไม่แพงรถครอบครัวนะครับราคา สามแสน กว่าบาทนะครับต้องบอกก่อนว่าผมแนะนำเลยนะฮะเจ้าตัวนี้ Honda Mobilio นะฮะเพื่อนๆท่านใดนะครับไม่สามารถลงมาดูได้ที่กรุงเทพก็คือเราฮัลโหลคุยกันได้นะครับหรือเพื่อนๆอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมก็วิดีโอคอลหาผมโดยตรงได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพนะครับของเราเนี่ยจะอยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางแคของเราเปิดทุกวันนะฮะแปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็ติดตาม Facebook นะครับ CheerAuto นะครับหรือสายตรงหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง ก็สำหรับวันนี้ผมฝากให้เพื่อนๆพิจารณาเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ